บนฐานคือสอราชวงศ์นะครับผม พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอดมงคลออกจาก หัวบังไฟ
ป้าขึ้นกับบ้านแบกโดนแล้วนะครับหนักแล้ว
รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม20 55ครับสร้างครับ รอลุ้นรอเชียร์ว่าจะเป็นจังไดครับสำหรับทีมงานสอราชวงศ์นะครับผม
26 26ไอ้นี่ 37ครับ37 26 27 26 ครับ26 37 26แล้วนี่2,000 เนาะ
27 36มา
26ด้วยครับ
ขึ้นสูงสูง ลงตาตา คะแนนไปหลาย ทีมงานสอราชวงศ์จงโชคดี 3 2 1ไป
ไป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 
ไปลงไป
ที่ลี่เลยเขาเมฆครับ
สอราชวงศ์
องศาลมน้อยๆครับอ่ะ รอลุ้นรอเชียร์ครับบ่ได้นั่งทานปานใดนะครับ
เขาเมฆถือว่าไปได้งามนะครับ
ไปเร็วมากเลยนะครับสำหรับสอราชวงศ์ ทางดีเยี่ยมครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าสิเป็นจังไดครับสำหรับสอราชวงศ์ครับเหลือแต่หมานครับ
เลข50 60นี่คือหมวกนะครับ
รอลุ้นกันไปครับเขาข้อได้
ยี่ห้อสอ
รอลุ้นกันไปครับเอาใจซอยครับทีมงานสอราชวงศ์100คะแนนผ่านไป อย่าเฝ้าเห็นครับจาก300กว่าๆจังเห็นครับ180ผ่านไปหาอีกซ้ำกันครับ200ผ่านไป230
นะครับขวาทางซ้าย ชัดเจนนะครับเจน ตาปลาขาวขาวชัดๆพี่น้องเบิ้งด้านตะวันออกประเทศมาสีฟ้าโดยประมาณ เบาดีเบา
เบาดีเบาดีนะครับ แจ๋วนะครับเฮ้ย
ไหลย้อนมาตรงขาไหลไอ้รอดเบาๆนิ่มๆเลยนะครับ
ไหลย้อนกลับมานะครับแงนข้อตั้งเลยนะครับตอนนี้นะครับสำหรับทีมงาน
นะ270คะแนนผ่านไป
270คะแนนผ่านไปแน่นอนของเพิ่นครับ
มาเพื่อนไอ้ท่านนะไหม ของตัวเต็มลำนะครับของตัวเต็มลำ
วางโตเต็มลำครับแงนข้อตั้งครับ
สื่อสารตรงกันไปเลยนะครับสื่อสารกันไปเลยสื่อฝ่ายบกพี่น้อง ลอยข้ามหัวไปนี่ละ
ลอย เอาไป
เป็นเบา
เบาเป็นเบาครับ ลอยข้ามหัวไปได้เสยนะครับ ได้หลายนะครับผม
เอาเวลาในตอนนี้ 300 ผ่านไป
300 ผ่านไปเฮ้อ
เลขหมายปลายทาง
สุดยอดครับ
บอกพี่บอกน้อง หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะครับผม เบาดีครับ ลอยข้ามหัวไปแล้วนะครับผม ว้าว ขึ้นไปทั้งพี้นะครับ ลอยข้ามหัวไปทั้งพี้เลยนะครับผม เบาดีเหลือเกินครับ สำหรับทีมงาน ส.ราชวงศ์ข้ามหัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้เฮ้อ แน่นอนของเพิ่นครับ เบาเป็นเบาครับ
ติดตามไปเลย สบายใจ
บายใจนะครับผม แก้ว หวานเจี๊ยบเลยครับ 30 ผ่านไปนะครับ
สูงสุดในเลขบอกอยู่ 60 พัน ตามที่ฟัง
40 ผ่านไป
นะครับอาจารย์
ลุ้นกัน ลุ้นกันครับ
50 ผ่านไป
50 ผ่านไป
ได้ช่องพอดีเลยนะ ไม่รอดนี่ สบายๆ นะครับ ได้ช่องนะครับ ได้ช่อง นี่ช่องนี้เห็นเบิด นี่นะครับ นี่นะผมนี่ นี่ เห็นบ่นะครับ 70 ก็ผ่านแล้ว
70 ผ่านไป
สบายใจนะครับ ตามลงมา
ตามลงมา ตึม เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
375
375 ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ บนฐานคือดงบังยุคใหม่ 20 55 นะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ลุงหลอดบ่ได้ไปถ่ายหน้าฐานนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ลุงหลอดมันฮ้อนมากๆ เลยนะครับ เป็นคลิปสะดุด ลุงหลอดก็เลยต้องพักโทรศัพท์ไว้นะครับ ถ่าถ่ายช็อตสำคัญขึ้นเท่านั้นนะครับผม กราบขออภัยเป็นอย่างสูงที่บ่ได้ถ่ายหน้าฐานให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันนะครับผม โทรศัพท์ร้อนเหลือเกินนะครับ มื้อนี้แดดจัดนะครับผม วันนี้ลุงหลอดอยู่บ้านคุ้มครับ อากาศร้อนเกินไปนะครับ สำหรับโทรศัพท์อาจมีการสะดุด หากมีการสะดุดต้องขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับ
ดงบังยุคใหม่ บังนี้บอกเลยว่ามีนักกีฬาครับ บังใหญ่เลย ดงบังยุคใหม่ ขออนุญาตครับ เรียกบอกกล่าวฐานเรียบร้อย ดงบังยุคใหม่ คือทุกสูง ลงสตา
24 มา 24 มา 24 มา
ขออนุญาต โชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไปไปไป ออกลมน้อยๆนะครับ เมืองการเขาข้อสิได้หรือไม่นะครับสำหรับดงบังยุคใหม่ครับ ทิศทางกัดดีนะครับแต่ว่า เมืองสิไหล ไหลอีกแล้วนะครับผมสิเขาข้อได้หรือไม่นะครับ
ยีฟ้าแลนซื้อ
ขี่ฟ้าแลนครับขี่ฟ้าแลน โยกลงโยก โอ้ยขอโทษครับ โอ้โหนะครับผ่าทาเสียที่อีกแล้วนะครับผม ยังอีก ยังล่างอยู่นะครับ โอ้ยนาทีพลาดทาเสียที่นะครับสำหรับดงบังนะครับ ไหลเลิกมากๆนะครับ ข้อลอยวีบ้างครับเฮ้อรอลุ้นกันไปครับสำหรับดงบังนะครับโอ้ยองศาต่ำมากๆเลยนะครับผมมันสิเป็นไปได้บ่เกือบกระได24 25นะครับหัวไฟก็บ่แย้มนะครับสำหรับดงบังนะครับผม หัวไฟบ่แย้มนะครับผมผ่าทาเสียที่แล้วนะครับ รอลุ้น รอเวลาจริงนะครับ นี่ครับ นี่ขาวปุยปุยแจ้งแจ้ง
พี่น้องคนเขาทำดีนะครับอีกสองคนเดี๋ยวมาพร้อมกัน เด็กต้องเราโตไหลโตไปเด้อ เรื่องโตไป ตอนนี้อยู่หลังเด็กเขานะครับ เขาคนเดียวที่ไหนนะแต่ก็สนใจแล้วกันเด้อ ออกมาแล้วออกมาแล้วเอามาตั้งด้วยกัน เห็นที่ไหนตามไปแล้วนะครับ พี่น้อง สบายใจนะขาวแจ้งนะครับ
ขาวแจ้งนะครับแต่ว่าลุงหลอดไม่เห็นนะครับรุ่นอยู่นะครับตอนนี้ว่าสิจ้าได้หรือไม่นะครับ รอลุ้นกันไปครับ บ่ฮู้เวลาเท่าใดตอนนี้ครับ280ผ่านไป เฮ้อ อ้าวอ้าว
เดี๋ยวนี้มึงขาวตั้งเด้อนั่นขาวตั้งน่ะ
โอ้นั่น เบาอยู่บ่
เห็นอยู่บ่
อ้าว 20 ผ่านไปแล้ว ห้วย บ่สิกินได้อยู่บ่ 24 เฮ้อ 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 เฮ้อ
30 ผ่านไป
30 ผ่านไป
กินได้บ่ 50
ตึง ให้ลุ้น 345 ผ่านบางคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ ผ่านมีจ๋ามีครับ 24 25 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ